สวัสดีครับสวัสดีวันศุกร์ที่หกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตอนนี้เป็นเวลา สิบนาฬิกาสิบหกนาทีโดยประมาณนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่แยก ท่าพระนะครับทุกคนนะครับใครที่ ชมป้อมประนอมแล้วนะครับก็ โดยความสุภาพนะครับอย่าด่าพี่ๆตำรวจนะครับอันนี้จะเป็น จราจรสน.ท่าพระนะครับ จุดกวดขันวินัยจราจรนะครับ อืมอันนี้ไม่ใช่เป็นจุดตรวจนะครับนะเพราะว่า เราไม่เห็นป้ายที่อยู่ใน พื้นผิวการจราจรนะครับ ก็มีนายตำรวจที่ ในจุดนี้นะครับประมาณสี่นายนะครับอย่างที่เห็นนะครับนะ ประมาณสี่นายนี้สามนายนะครับยืนพร้อมด้วยใบสั่งนะครับช่วงนี้เริ่มหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเป็นต้นมาวันนี้เป็นวันที่ วันที่หกแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับคุณก็จะได้เห็นปรากฏการณ์นะครับ เกี่ยวกับ ตำรวจจราจรและก็พี่น้องประชาชนที่สัญจรนะครับนะ รางวัลนำจับนี่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับนะถ้าไม่สวมหมวกกันน็อกนี่ สองพัน บาทนะครับนะ ก็อย่าหาอย่าหา อย่าหาทำนะอย่าหาใส่เออไม่ใส่ไม่ได้นะเออนะครับนี่ครับด่านไม่ต้องนะครับยืนดักง่ายดีนะครับนี่เป็น จราจรสน.ท่าพระครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมนะครับยืนดักกันแบบนี้ก็ ก็ขอให้ทุกคนนะครับระมัดระวังนะครับจะเดี๋ยวจะชนเจ้าหน้าที่ตำรวจเอานะครับเพราะว่าหนึ่ง กรวยนะครับกรวยไม่มีนะครับกรวยไม่มีที่ บริเวณตรงนี้นะครับ ท่านก็ก็ควรที่จะระมัดระวังครับ ระมัดระวังให้ดีๆนะครับไม่งั้นคุณก็ จะโดนนะครับ ตำรวจ จับแล้วอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะ อืม จะอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ก็ ระมัดระวังครับ เพราะว่า ค่าปรับมันสูงนะ คุณจะเห็นตำรวจจราจรนะครับออกมายืนดัก ยืนซุ่มนะครับอยู่หลายๆพื้นที่นะครับ กลับไปดีๆจ๊ะเอ๋เลยนะครับนะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าจะใช้คำว่า จุดจ๊ะเอ๋หรือเปล่านะ สวมหมวกกันน็อกนะครับ พี่น้องชาวย่านท่าพระจรัญสนิทวงศ์ หรือเพชรเกษมครับมาใช้เส้นทางเส้นนี้ อยากให้ทุกคนนะครับดูแลตัวเอง ดีๆครับ เราก็สังเกตการนะครับการปฏิบัติหน้าที่นะครับสุ่มเสี่ยงมากๆนะครับที่ จะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับถ้าตำรวจแบบมายืน นะครับซุ่มอยู่บริเวณตรงนี้นะครับนะนะเห็นไหมครับหมวกกันน็อกนะครับเป็นส่วนมากนะครับฝากพี่วินมอไซค์ด้วยนะครับในพื้นที่ของ ท่าพระครับช่วงนี้เจ้าที่ตำรวจหลายพื้นที่นะครับกวดขันวินัยจราจร ไม่ว่าจะตั้งด่านแล้วก็ยืนซุ่มนะครับยืนดัก จับ พี่น้องที่ไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับนะก็ว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้นะครับเพราะว่า เจ้าหน้าที่ เขาก็กวดขันวินัยจราจรเป็น ประจำของเขาอยู่แล้วนะครับ นี่แหละครับช่วงเวลา สิบโมง ยี่สิบเอ็ด นาทีก็ประมาณนี้นะครับ แถว ท่าพระครับเมื่อวานนี้ก็มีนะครับเห็นบอกว่ามีมายืนดักอยู่นะครับ แต่ผมไม่เห็นนะเมื่อวานนะครับ นะครับ ง่ายๆครับด่านไม่ต้องนะครับยืนดักเนี่ย น่าจะง่ายดีนะครับนะ ยืนดักง่ายๆมาก การจราจรนะครับช่วงเช้าๆแบบนี้รถก็ไม่ค่อยติด คล่องตัวคล่องตัวนะครับ แล้วก็มีสเกลหน้านะครับมีสเกลหน้าที่อยู่บริเวณตรงแยกนะครับ ตรงนี้จะเป็น จุดรับแจ้งเหตุ นะครับเป็นจุดรับแจ้งเหตุสถานีตำรวจนครบาลท่าพระนะครับบริเวณตรงนี้เป็นแยกที่ อ่าพี่น้องประชาชนนะครับสัญจรเป็นทางหลักๆนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ ใครที่ผ่านมาครับก็เคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรนะครับนะ แค่นี้ตำรวจก็ไม่จับแล้วนะครับ ถ้าคุณไม่เคารพกฎหมายไม่เคารพกฎจราจรคุณก็ต้องเจอนะครับท่านผู้ชม เจอแบบนี้แหละนะครับ นี่แหละครับ ตั้งแต่มีมาตรการนะครับมาตรการคุมเข้มเกี่ยวกับ คนที่ไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับ ค่าปรับ คูณสองนะครับถ้า ขับมอเตอร์ไซค์นะครับไม่สวมหมวกกันน็อก ทั้งคนซ้อนคนขับเนี่ย สี่พัน บาทนะครับ สี่พัน บาทนี่ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสูงนะครับท่านผู้ชม บอกว่าสูงเลยนะครับนะเป็นยุคที่ ค่าแรงต่ำกว่าค่าปรับนะครับนะ เราก็ จะได้พบเห็นนะครับปรากฏการณ์ ดีๆแบบนี้นะครับนะ นี่แหละครับท่านผู้ชม พอมีค่าปรับที่สูงนะครับเป็นประวัติการคุณจะได้เห็นแบบปรากฏการณ์แบบนี้ทุกคนก็ เตรียมตัวรับมือนะครับนะเตรียมตัวรับมือ รับมืออะไรรับมือง่ายๆครับคุณก็สวมหมวกกันน็อกตำรวจก็ไม่จับแล้วนะครับต่อทะเบียนต่อภาษี อืมก็จบแล้วนะครับมีแค่นี้แหละ ฝากไว้แล้วกันนะครับทุกคน